พอคง พอทุง ปอแปะปอปลา พอพึ่งพอคนปอปู
โอ้เก่ง
ปอไฟปอปู ยา รอ รอรถ รอลิงวอวี พอหานออออฮอเฮือน
โอ้เก่งเก่งตบมือตบมือ BS Family Tour ภูมิใจเสนอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวเบียร์ช้างด้วยนะครับ สบายดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของบ่าวเบียร์ช้าง
บุญ
อ่าตอนนี้บ่าวเบียร์ช้างก็
แล้วก็สี่
อ่าอยู่กับเด็กๆเนาะ เพราะว่าเบียร์ช้างจะได้
สาม
เบิ่งเด็กๆอ่าเรียนหนังสือแล้วก็จะได้ให้เขาอ่าน อ่าพยัญชนะ แล้วก็สระ
ห้า
ภาษาลาวเนาะเป็นแบบนี้
สอง
จะถามน้องเต๋าแล้วก็บ่าวยงเนี่ยน้องจอม แล้วก็ อันน้องของบ่าวบุญนำนี่เนาะอันนี้ก็สี่คนเพิ่นก็เรียนนำกัน หลักๆก็ อ่าน้องชายของบ่าวบุญนำ ก็เป็นคนที่เรียนก่อนแล้วก็มีความรู้หลายแล้วก็เรียนเก่งล่ะ จะได้อิงใส่อัน ใส่น้องนี่เนาะ นี่สบายดีบ่าวยง ลูกลูกยงอ่านได้แล้วบ่อันนี้น่ะยงอ่านได้หมดแล้วบ่ อ่านได้แล้ว น้องจอมเด้จอม
ไข่
จอมบอกกัน
จอม
อ่านเลยลูก
สาม
เห็นบ่แม่นี่อันนี้อันนี้ป้าครูก่อ
นั่นแหละ
เออไปโรงเรียนได้เอิ้นป้าครูมามาเฮือนได้เอิ้นแม่เนาะนี่แน่ อันนี้เพิ่นเป็นนายครูเนาะอ่าแม่ของบ่าวบุญนำเพิ่นเป็นนายครูสอนอยู่ในโรงเรียนของเด็กน้อยเนาะ เออแม่แม่ก็ได้สอนอันห้องเต่านี่บ่บ่ได้สอนติ
อันนั้น แม่อยู่เลี้ยงเด็กนะแต่ว่าก็หัก มาเฮือนก็ได้สอนเขา
โอ้คิดคิดว่าอยู่อยู่โรงเรียนบนเดียวกันเนาะ แต่แม่ไปไปโรงเรียนเลี้ยงเด็กเนาะ
เออ
โรงเรียนเลี้ยงเด็กนี่อ่าน้องน้องเต๋าเอออยู่กับเต๋าเนาะ แต่สำคัญมาเฮือนก็มีเวลาแล้วก็สอนให้ เด็กๆทั้งหมดเนาะสี่คน
วันเสาร์อาทิตย์เขาบ่ไปบ้านก็อีแม่ก็สอนเพิ่มให้เขา
นี่แหละ โอ้เจ้าเจ้า
พักเลงก็สมมุติว่าเขาบ่มาบ้านก็สิได้สอนเพิ่มให้เขาเลย
โอ้เจ้าดีๆแม่เนาะ ช่วยกันนี่แหละนี่ นี่ น้องเฮียนเก่งแล้วบอกพวกเขาเด้อเด้อ เออมันอันให้เขาเจ้าอันอ่านแล้วก็ หัดเขียนให้เขาเจ้าเบิ่งเด้อน้องเด้อน้องชื่อหยังก่อน
ชื่อดีออด
ดีออนโอ้ดีออด
ดีออด
โอ้ดีออดเนาะ นี่ตั้งใจเฮียนเด้อ ยง ยงยงอ่านให้พอช้างฟังได้ไหม
ยงค่ะ
อ่านอ่านได้บ่
น้องอ่านดูดีออด
นี่น้องเต๋า
ดีเออ
เต๋า น้องเต๋าอ่านได้บ่นี่
ยงอ่านดู
นี่
ดีแล้วอ่านดู
เออจี้จี้ดูน้องยงเก่งบ่เออเบิ่งเบิ่งน้องยงเนาะ
เออเออ
เออยงอ่านอ่านอ่านให้พ่อเบิ่งเด้อ เอออ่านเบิ่งดูนี่
อ่ะ
อ่าตอนนี้
อ่านดูยง
อ่า
กอไก่นะเราดู
ยงเพิ่นสิอ่าน
เราดูละ
อ่านให้เบียร์ช้างฟังเนาะเออ
จีกัน
ต่อลิ้น
บ่เล่นเต๋ามาเรียนหนังสือนี่ไว้บ่ขี้ดื้อลูก
อ่านอ่าน
อ้าว
อ่านให้เขาเบียร์สร้างฟังดูละ
อืมมาเรียนหนังสือเนอะ
นี่ยงยงละอ่านดูนี่จีอ่านดู
นี่ นี่เออเอา
อ่ะจีอ่าน
ลองอ่านเบิ่งดู
แม่
เอออ่านอ่านอ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป อ่านนะ
อ่านอ่านเขาเบียร์สร้างฟังดู
เออแม่
เออว่าจังไดนะ
อ่ะจีดูเอาเท่าจีเออ
เออลองอ่าน
กอไก่
นี
เอออ่านแห้งละอ่านแห้ง
่
กอไก่ขอไข่คอควาย
นี่
อ่านแห้งอ่านแห้ง
จอจอก เสือเสือเสือสางยอยุงโดเด็ก
นี่
เออ้
โอ
ตอตาทอทุงทอทุง
แห้งแห้งอ่านแห้ง
พอแม่
ปอปลา
ปอปลา
พอพึ่งพอพ้นพอคู่
ปอไฟ
พอไฟ
แห้งแห้งแห้ง
รอรถรอลิง บอลี
หอห่าน
ฮันโอโอฮเฮือน
นี่
โอ้เก่งตบมือสมเสยนี่นะ
อ่านได้เลยดิ
อ่านได้เลยเด้เนาะ
อ่านลั่นจอมันนี่อ่านลั่นจอมาอ่านด้วยเฮ้ยอ่านแห้งได้ซ้ำมาเด้อ
เฮ้อจอม จอมอ่านให้พ่อสร้างฟังดู
อ่านเรียนทางฟังดู
ไป เก่ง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 โอ้ดีใจดีใจที่พวกเขาพัฒนาเนาะ
อ่ะ ลั่นยงยับเอานิดนึงเออนี่
มีอันสองทิศเนาะเขามาเรียนนี่ได้สองทิศแล้ว
นี่อ่ะจับซะละอ่ะ
โอ้ก็ดีใจที่ว่า
เอออ่ะ
อ่าอ่านได้เนาะอ่ะฟังฟังน้องจอมเด้อ
เอออ่านแห้งเด้อละ อ่านแห้งกอไก่
กอไก่ ขอไข่ ขอควาย
อ่านแห้งละ
ไม่ยังอีกต่อไป
คอควาย
คอควาย
หารวม
งัวจอจอกกจอก ชอช้างยอยุงตอเด็ก
เฮ้ยเอออันนี้
ตอตา
ทอถุง
ทอหง ทอทุง ปอแปะปอปลา พอพึ่งพอคนพอคู่
<laughs> โอ้เก่ง
พอไฟพอผู้
ไม่
ยอยา
โอ้
ยอ
รอรถ
รถ ลอลิงวอลิง พอหานออออฮอเฮือน
โอ้เก่งเก่งตบมือตบมือติ๊กตบมือหน่อยน้องเด้
เอ้ย เออ
ตบมือแม่น้องเก่งน่ะเอ้ยนี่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 
เออ วันนี้ลั่นเตาวันนี้ลั่นเตาอันแห้งเด้อเตาเด้อ
ตบมืออ้าวเตา เออเตาเหียนอ่านเบิ่งเบิ่งเบิ่งนำกันเด้อ
แห้งลุกขึ้นละ
เต้า
ลุก
เออเก่งเบิ่งนำกันเบิ่งนำกันอยู่หลังเตานี่ไว้
เออเตา เออ อ่าน
เบิ่งนำกันเด้อนี่
เออมาเตาอัน
แล้วอย่าไปนู่นเด้อ
เอ
เออเอาเข้าหน่อย
อ เออเอาบิ๊กเอาบิ๊กให้น้องเออเฮียนอ่านเด้อลูกเด้อ
เออ อันแห้ง
แห้ง
กอไก่ เว้าดูเตากอไก่ อันแห้งกอไข่
ๆกอไก่
กอไข่ คอควาย
คอควาย คอควาย
งองัว จอจอก จอจอกเอาดู
จอจอก
ตอเสือ ตอช้าง ยอยุง
สงสาร
ดอเด็ก ตอตา ตอหิวันเห็นนี่ทอทง ทอทุง
ทอทุง
นนก บอแบ
นนก
ปอปลา พอเพิง พอฝน พอภู พอไฟ
โฟไฟ
มอแมว ยอยา รอรถลอลิงวอวีฮอฮานอโอฮอเฮือน
นี่เก่งเก่งเก่งจื้อไว้เด้อลูกเด้อ อ่านอ่านนำกันเบิ่ง
เออเอาบัดนี้อ่าน
เออลองอ่านนำกันเบิ่งอ่านป้า
จีฮะ
นี่ป้าป้าครูจีเด้อแล้วลูกลูกอ่านพร้อมกันเด้อได้บ่พร้อมกันเด้อ
เอาพร้อมกันนะ
กอไก่
เอออ่านเฮง
ขอไข่ขอไข่
นี่
ขอควาย
เออเบิ่งเฮง
งองัว
เออเฮง
จอก
เออ
เสือชอช้างยองูดอเด็กดอเด็ก ตอตาตา
เอา อ่านอ่าน อ่านนำอ้ายไว้
อ่านไม่ตามปอเบ
นี่เต่าเบิ่งปุ้ม
ปอ
ปีน
ปึ้ง ปอปนปอปู
เออ
ปอไฟ
นี่
ปอไฟบอแมวบอยา บอรถลอลิงลิงบอวีบอวีบอหานบอหานอโอโอเฮือน
โอ้ยเก่งจื้อแล้วนะตบมือตบมือตบมือให้ตัวเองดูตบมือหนึ่งสองสามตบมือ เฮ้ย น้องจอม อายเด้
แต่มาต้องคิดก่อน
เห็นบ่ติ๊ก
หากัน
แล้วแม่ลูกเรียนหนังสือเก่งแล้ว โอ้ยลี่บ่แม่นติ๊ก <laughs> นี่ติ๊กเนาะโอ้ยลี่ ลูกเก่งแล้ว ดีใจบ่
ที่ไหนดี
มาเบิ่งนำลูกแม่ ฮะ ฮู้บ่นี่น่ะ นี่ลูกก็อยากให้แม่เบิ่งก่อ <laughs> สติ๊กเพิ่นบ่หัวซาลูกนี่นี่เอ้า ไปไส ยง ยง
นอนเอาอัน
ไปเอาหยัง
เอาหมูไปเมียน
เอาปุ้มไปเมียนอ้าวแล้วล่ะวะ เอ๊ะคือเฮียนน้อยเดียวนึง
เมียนนำเทียนซื้อตัวไหนไงโยน
เนาะ อ้าวลูกแล้วน่ะ แล้วล่ะวะ
เข้าไว้
ซอยแน่
มะนาว
โอ้ <laughs> ลูกอยากรับแล้วน่ะ บ่ คันอยากรับน่ะนอนนี่นะ นี่นอนเทิงนี่นะคันอยากรับน่ะเต๋านอนเทิงพี่ นอนเทิง
น้ำพนาน
นอนคือ
อืมเออนอนเทิง สูงโพดเลย เต้า คันอยากหลับแล้วนอนนี้
นอนดีๆลูก
นอนดีๆลูกไว้
นอน
นอนดี
เออ
ๆ อุ้ย นอนนำแม่ อุ้ย นอนนำแม่ลี
โอ้ย แม่ลีก็ผู้งามเนาะ แต่งตัวเนาะ
นี่แหละ อ่า บ่าวเบียร์ช้างก็ดีใจที่พวกเขาอ่าได้เข้าใจไวเนาะ เฮียนแค่สองอาทิตย์จะเข้าสามอาทิตย์นี้
ใช่
ความจำเขาเจ้าก็ดีเนาะ ถือว่าอ่าเฮียนได้ไว และภูมิใจ และบ่าวบุญนำก็ภูมิใจ แล้วก็แม่บ่าวบุญนำก็ภูมิใจอ่าที่ได้ศิษย์สอนเขาเจ้าเนาะ หลักๆอ่าแม่ของบ่าวบุญนำอ่าก็เป็นนายครู ครูอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนเลี้ยงเด็ก ก็เป็นโรงเรียนที่น้องเต๋าเขาเฮียนอยู่ แล้วก็ส่วนบ่าวยงแล้วก็น้องจอมอาจจะเฮียนอ่าอยู่ชั้นสูงหน่อยนึงเนาะ
อันนี้กัด
อันนี้ก็ดีใจเนาะ แม่นหยังลูก ตัวหยัง โอ้ ตัวมดอันนี้น่ะ อืม อืม รับนี่แหละ อันนี้ก็คืออ่าตำราเนาะ ตำราเฮียนอักษรภาษาลาว นี่แหละ ตัวอักษรภาษาลาวจะมีกอไก่ฮอดฮอเฮือน อันนี้ก็คือพยัญชนะควบกันท่านผู้ชม แต่ละตัวจะมีสัญลักษณ์หมดทุกตัวท่านผู้ชม นี่แหละ อ่าบางคนก็ยังบ่ทันฮู้แล้วก็บ่ทันเห็นเนาะ อ่าอักษรภาษาลาวเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสระ สระในภาษาลาวมันก็จะมีสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ มันจะมีครบหมดทุกตัว อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอาสคูบัส แล้วก็มีสระพิเศษสี่ตัวภาษาลาวเนาะ นี่แหละ
สี่ตัว
เอาท่านผู้ชม นี่แหละ อันนี้ก็คือคลิปที่ว่าลูกๆได้เฮียนหนังสือ การเฮียนอ่านพยัญชนะเนาะ คือดังที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปวิดีโอ อ่าบ่าวเบียร์ช้างก็ภูมิใจเนาะ อ่าจากนี้บ่าวเบียร์ช้างก็จะได้อำลาท่านผู้ชมไป แบบนี้แหละการใช้ชีวิตของพวกเขาได้มาในเมือง อันนี้ก็คือว่าดี พวกเขาก็ดีใจเนาะ แม่เฒ่ามีเนาะ ดีใจที่ได้มาบ้านบ่าวบุญนำเนาะ เอา บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย <laughs> นี่